วันนี้ CM Furniture ก็จะพามาทัวร์คอลเลกชันชุดโฮมเธียเตอร์กว้างถึง 3 เมตรเลยทีเดียว ซึ่งชุดโฮมเธียเตอร์ตัวแรกที่เห็นอยู่นี้ มีชื่อว่ารุ่นโมเอนาขนาดกว้าง 300คูณ45คูณ230เซนติเมตรชุดโมเอนามีตู้โชว์ให้ 2 ฝั่ง ฝั่งซ้ายจะเป็นแบบบานทึบ ฝั่งขวาจะเป็นแบบบานกระจก และมีชั้นเก็บของให้อีกด้วย และช่องเก็บของข้างล่างจะเป็นแบบบานเปิดปิดแบบ soft close เป็นแบบ 6 บานเปิดเลย และวางทีวีได้สูงสุดถึง 75 นิ้ว ราคาอยู่ที่ 16,990 บาท ถัดมาก็มาพบกับชุดโฮมรุ่น White Sand ชุดโฮมตัวนี้ก็มาพร้อมกับตู้โชว์ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเป็นตู้แบบบานกระจก และมีการเปิดปิดแบบ soft close ด้วย ส่วนชั้นข้างล่างก็จะมี 3 บานเปิดและ 1 ลิ้นชักและ 1 ช่องเก็บของก็สามารถเก็บของได้เยอะแยะมากมายแถมข้างบนยังมีชั้นวางหนังสือให้อีกด้วย ราคาก็อยู่ที่ 17,990 บาทเท่านั้นเอง ขนาดกว้างที่ 300เซนติเมตรคูณ55คูณ220 เซนถัดมาเป็นชุดโฮมชื่อรุ่นว่า White Clara ตัวนี้ก็วางทีวีได้สูงสุดถึง 75 นิ้วเหมือนกัน มาพร้อมตู้กระจก 2 ฝั่งบานเปิดปิดแบบ soft close และลายหินอ่อนเป็น background หลังทีวีสวยมาก ชั้นเก็บของข้างล่างมี 4 บานเปิดประดับด้วยกระจกเงาสะท้อนสีสวยๆ แบบนี้เลย ราคาอยู่ที่ 21,990 บาท ถัดมาเป็นชุดโฮมเธียเตอร์ 3 เมตรชื่อรุ่นว่าสวอนตัวนี้สีขาวหินอ่อนประดับสีทองสวยมากๆ ดูแล้วเสริมบารมี ดูมีระดับตัวนี้มาพร้อมตู้โชว์ 2 ฝั่งเป็นบานกระจก บานเปิดปิดแบบ soft close อีกเช่นเคย และชั้นเก็บของข้างล่างจะมีอยู่ 4 บานเปิดด้วยกัน เป็นบานสีขาวและมีกรอบสีทองสวยมากๆ เห็นสวยๆ แบบนี้ราคาเพียงแค่ 21,990 บาทเท่านั้นเอง และยังสามารถวางทีวีได้สูงสุดถึง 75 นิ้วเลย และนี่เลยครับชุดโฮมยอดฮิตพิชิตใจคนที่บ้านกับชุดโฮมเธียเตอร์รุ่นจานูมาพร้อมตู้โชว์2ฝั่งบานเปิดปิดเป็นบานกระจกแบบ soft close อีกแล้ว แต่ว่าตัวไฟชั้นโชว์จะมีแทรกทุกชั้นเลย ในส่วนของชั้นข้างล่างก็จะมาพร้อม 4 ลิ้นชักและ 4 บานเปิดช่องเก็บของ และยังสามารถวางทีวีได้สูงสุดถึง 75 นิ้วเลย ขนาดอยู่ที่ 300คูณ40คูณ230เซนติเมตรประดับด้วยสีทองทั้งเป็นเงากระจกและแบบคาดพร้อมกับ background ที่เป็นลายหินอ่อนสวยมากๆ โดยราคาของชุดโฮมจานูบอยู่ที่ 25,990 บาทเท่านั้นเอง ถัดมาเป็นชุดโฮมที่ดูหรูหราและมีความทันสมัยหน่อยกับชุดโฮมรุ่นเพชรชีก็มาพร้อม 1 ตู้โชว์ บานเปิดแบบ soft close และมีช่องชั้นเก็บของอีก 2 ล็อก สีลายประดับจะออกเป็นแนวสี rose gold สำหรับชุดโฮมรุ่นเพชรชีขนาดความกว้างอยู่ที่ 300คูณ50คูณ220เซนติเมตรวางทีวีได้สูงสุด 70 นิ้ว และราคาน่ะเหรออยู่ที่ 23,990 บาท และอีกหนึ่งชุดโฮมสีขาวดำลายหินอ่อนสวยๆ ก็ต้องยกให้ชุดนี้เลยสำหรับชุดโฮมเธียเตอร์รุ่น Big Max มาพร้อมตู้บานกระจกทั้งสองฝั่งในส่วนของข้างล่างก็จะมีถึง 4 บานเปิดช่องเก็บของพร้อม 2 ลิ้นชัก และ 1 ช่องสำหรับใส่เครื่องเล่นหรือเครื่องเสียง ส่วนชั้นข้างบนจะเป็นช่องเอาไว้ใส่หนังสือหรือใส่ของโชว์ก็ได้ และราคาก็อยู่เพียง 15,990 บาทเท่านั้นเอง ถัดมาชุดโฮม 3 เมตร ขอบสีทองตัวนี้มีชื่อรุ่นว่าบราโดสำหรับรุ่นนี้ก็มาพร้อมตู้โชว์บานกระจกทั้งสองฝั่ง ในส่วนข้างล่างก็จะมี 4 ช่องบานเปิดปิดเอาไว้เก็บของ และมีอีก 4 ลิ้นชักด้วยกัน ลิ้นชักยังประดับด้วยกระจกเงาด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่หรูหราเลยทีเดียวสำหรับชุดโฮมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 21,990 บาทเท่านั้นเอง พี่ๆก็จะได้ความหรูหราแบบนี้กลับไปไว้ที่บ้าน แขกไปใครมาเยือนก็บอกเลยว่าสีทองนี้ต้องส่องเข้าตาแน่นอน และชุดโฮมตัวนี้ก็มาพร้อมไฟ warm light หลัง background ของชั้นวางทีวีจะหรูหราไปไหนครับเนี่ย ถัดมาข้างๆกันเลยชุดโฮมรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่าโกชุดโฮม 3 เมตรที่มาพร้อมตู้บานเปิดปิดแบบ soft close ความเป็นเอกลักษณ์ของชุดโฮมตัวนี้อยู่ที่ background ของชั้นวางทีวี และชุดโฮมตัวนี้มาพร้อม 4 ลิ้นชักและ 4 ช่องบานเปิดปิด ส่วนราคาน่ะเหรออยู่ที่ 24,990 บาทเท่านั้นเอง และเรามาต่อกันเลยที่ชุดโฮมเข้ามาใหม่ของ CM Furniture ชื่อชุดโฮมเธียเตอร์รุ่น Gucci มีความกว้างถึง 3 เมตรด้วยกัน มาพร้อมตู้โชว์ 2 ฝั่งบานเปิดปิดแบบ soft close มีระบบไฟเปิดปิดหลังชั้นวางทีวีและตู้โชว์ ในส่วนของข้างล่างมี 4 บานเปิดแบบกระจกเงาสะท้อนสวยๆ แบบนี้เลย ส่วนราคาอยู่ที่ 24,990 บาท และก็เดินทางมาถึงชุดโฮมตัวสุดท้ายที่ CM Furniture พาทัวร์วันนี้ ชุดโฮม 3 เมตร รุ่นแกลนที่มาพร้อมตู้โชว์กระจก 2 ฝั่งบานเปิดปิดแบบ soft close ในส่วนของข้างล่างก็จะมี 4 ช่องบานเปิดมาพร้อมอีก 2 ลิ้นชัก ประดับด้วยกระจกเงาสะท้อนสีทอง และมาพร้อมไฟเปิดปิดตู้โชว์ และไฟเปิดปิดหลังทีวี เป็นแบบแสง warm light และราคาของชุดโฮมสุดหรูตัวนี้อยู่ที่ 29,990 บาทเท่านั้นเอง ยังไงก็ลองเข้ามาเดินดูชุดโฮมเธียเตอร์ก่อนได้ที่ CM Furniture นะจ๊ะ